ต้องไม่พลาดงานมหกรรมครบเครื่องเรื่องอาหารและอุปกรณ์ครั้งที่ เจ็ด หรือ Makro HoReCa สองพันสิบสอง จัดโดย Makro ผู้ดำเนินธุรกิจศูนย์จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ระบบสมาชิกภายใต้คอนเซปต์ สร้างสรรค์ธุรกิจด้วยแนวคิดสากล เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร และจัดเลี้ยง พัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกล สู่ระดับมาตรฐานสากล เพื่อต่อยอดและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจ และในงานมีกิจกรรมประกวดทำอาหาร Makro HoReCa Challenge สองพันสิบสอง เพื่อค้นหาสุดยอดเชฟมือหนึ่งของเมืองไทย ชิงถ้วยประทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรี พระวรราชาธินัดดามาศและเงินรางวัล พร้อมการประกวดพ่อครัวแม่ครัวตัวน้อย และมีการสาธิตทำอาหารเมนูยอดนิยมจาก สิบเอ็ด ชาติ โดยเชฟมืออาชีพ เวิร์กช็อป สัมมนา ชมและชิม สินค้าจากผู้นำเข้าอาหารและผู้ผลิตสินค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ราย งานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อาคาร หนึ่ง และ สอง อิมแพค เมืองทองธานี